สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพสบายดีพี่น้องชาวลาว พบรถไฟลาวจีนมีขบวนการตั๋วผี ที่สถานีนครหลวงพระบาง ซื้อตั๋วรถไฟตัดหน้าก่อนขายต่อ ด้วยบวกราคาเพิ่มฟันส่วนต่างกว่า 200 บาทไทย คนนครหลวงเวียงจันทน์ไปเที่ยวหลวงพระบางจะกลับบ้านเจอตั๋วเต็ม จำเป็นต้องนั่งเครื่องบินบางคนก็เหมารถตู้กลับ 30 ธันวาคม 2564 จากกรณีที่โครงการรถไฟลาวจีนเปิดให้บริการเส้นทางนครหลวงเวียงจันทน์บ่อเต็น เมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมามีชาวลาวและชาวต่างชาติ ให้ความสนใจเข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่องเพราะแนวเส้นทางผ่านเมืองท่องเที่ยวยอดนิยม ได้แก่วังเวียงและนครหลวงพระบาง ปรากฏว่าในโซเชียล มีการแชร์ภาพและข้อความจากชาวสปป.ลาวรายหนึ่ง โพสต์ข้อความแฉกลุ่มมิจฉาชีพ นำตั๋วผีมาจำหน่ายในราคาที่สูงกว่าปกติ ซึ่งเกิดขึ้นที่สถานีรถไฟหลวงพระบางมีคนแชร์ภาพนี้กว่า 2,400 ครั้ง ถ้าแปลเป็นภาษาไทยได้ความว่า ห่วยแตกที่สุด มันมีการจ้างซื้อตั๋วรถไฟ มีการขายตั๋วรถไฟต่อ ตั๋วเต็มไม่มีว่างทุกวัน แต่ความจริงรถไฟยังไม่เต็ม ถึงว่าล่ะเนาะ มันตื่นมาตั้งแต่ตี 4ไปซื้อตั๋วรถไฟราคา 198,000 กีบ แล้วมาอัพราคาเป็น 270,000 กีบ เพื่อมาขายต่อ กะว่าจะขายให้คนที่จำเป็นได้ซื้อต่อไปนครหลวงเวียงจันทน์ ติดค้างอยู่ที่หลวงพระบางเต็มไปหมด ผู้ที่จำเป็นจะต้องกลับ จะต้องเสียเงินขึ้นเครื่องบินหรือเหมารถตู้กลับ เมื่อมีคนถามว่า โอ้ยเป็นไปหมดเนาะคอร์รัปชันทุกรูปแบบ เจ้าของโพสต์ระบุว่าใช่แล้วไปพักผ่อนกลับเมื่อยตุ้มวุ่นวายกับการซื้อตั๋วรถไฟกลับเวียงจันทน์ไม่ได้เกือบได้เหมารถตู้ รายงานข่าวเพิ่มเติมระบุว่าค่าโดยสารรถไฟลาวจีนจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ถึงสถานีหลวงพระบาง รถไฟ EMU ชั้น 1 ราคา 313,000 กีบหรือประมาณ 937 บาท มีจำนวน 56 ที่นั่งชั้น 2 ราคา 198,000 กีบ หรือประมาณ 593 บาทมีจำนวน 662 ที่นั่ง ซึ่งขบวนการจ้างซื้อตั๋วรถไฟ หรือที่คนไทยเรียกว่าตั๋วผีจะมีการอัพราคาสูงถึง 270,000 กีบหรือประมาณ808 บาท เท่ากับว่าคนเหล่านี้จะได้ส่วนต่าง 72,000 กีบหรือประมาณ216 บาทต่อ1ราย นี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับบรรยากาศการท่องเที่ยวประเทศลาว กำลังจะดีขึ้นหากโควิด -19 ลดลง แต่ถ้าเกิดมี กระบวนการอย่างนี้จริงๆ ก็คาดว่าจะส่งผลเสียต่อสปป.ลาวและนักท่องเที่ยว ที่อาจจะไม่ประทับใจนี่เป็นข่าวสารที่แจ้งให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับทราบ ขอบพระคุณนะครับสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ